ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านใดจะเป็นท่านต่อไปคะ
ผมจะพูดเรื่อง
ค่ะขออนุญาตใช้ไมโครโฟนนิดนึงค่ะ วันนี้เราขออนุญาตนะคะเป็นการพูดคุยภายในนะคะเราเห็นว่ามีสื่อมวลชนลงทะเบียนด้วยอันนี้ข้อมูลนี้เรายังไม่นำไปเผยแพร่นะคะแต่ขออนุญาตค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ผม ขอพูดเรื่องตัวเลขที่สำรวจแล้วข้อมูลมันออกไปที่ผู้ใหญ่ที่กรุงเทพ ผมเป็นคนหนึ่งในทีมที่ลงสำรวจพื้นที่พันรายชื่อ ซึ่งหลายคนที่ผมไปเจอคือเขาไม่ได้ให้ข้อคิดเห็น เขาบอกเขาไม่รู้ว่าข้อมูลที่ส่งไปเป็นยังไงแต่เขาไม่เคยมีใครมาหาเขาในพื้นที่50 เมตร ที่เราลงพื้นที่กันไปฮะ เราเลยได้ตัวเลขที่ไม่เห็นด้วยเกือบทั้งหมดที่ส่งไปพันกว่าคนผมเลยไม่รู้ว่าตัวเลขที่ทางกรมทางเจ้าหน้าที่ที่ส่งราชภัฏเจ้าหน้าที่นักศึกษามาลงมาส่วนตัวผมได้พบกับนักศึกษานะเพราะว่าผมเปิดคลินิกอยู่ที่ ระยะ50 เมตรเขาก็เข้าไปหาอยู่แต่บางก็ได้ให้ ตอบไปอยู่แต่บางคนคือเขาก็ทิ้งเอกสารไว้ไม่ได้มาเก็บก็มีคือมันก็เลยไม่แน่ใจในกระบวนการนี้เพราะเราก็ลงพื้นที่จริงพันกว่าคนที่ส่งไปที่แนบเอกสารไปมันเป็นข้อมูลที่เราลงจริงๆอันนี้เราเลย ผมก็เลยแปลกๆครับอันนี้แจ้งให้ทราบอันนี้จากที่เราลงจริงๆนะแล้ว การ ผมเข้าใจแหละว่าทางทีมสำรวจทีมที่ปรึกษาเนี่ยได้ ต้องมาสำรวจตรงนี้ให้มันแก้ปัญหาการจราจรจริงๆแต่มันก็ไม่ได้แก้ของเส้น348ผมทำงานอยู่ที่ประคำผมไปกลับทุกวัน การที่รถใหญ่วิ่งผ่านนางรองเนี่ยมันไม่ใช่วิ่งเฉพาะเส้น24อย่างเดียว จุดตัดตรงเนี้ยที่ว่ามีเส้น348อยู่ด้วยเนี่ยกับเส้นทางระบายมาศอีกเส้นหนึ่ง2073เนี่ย เส้น348ก็เป็นเส้นหนึ่งที่รถบรรทุกประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่วิ่งผ่านแต่เขาก็ไปทางอุบล ก็ต้องเนี่ยเลี้ยวเข้าทางเส้นวัดขุนก้องเนี่ยซึ่งทำให้ถนนก็พังหมดแล้ว มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ควรแก้ ถ้าพูดถึงเรื่องการจราจรแต่ไม่ได้ว่าเฉพาะต้องสะพานข้ามอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ตอบโจทย์คน รถใหญ่ที่ต้องเข้ามาใช้ในพื้นที่เรา เหมือนที่หมอไพศาลบอกตัวเลขมันชัดเจนว่าคนในพื้นที่ใช้อยู่ไม่เกิน 16% ส่วนใหญ่เป็นรถใหญ่ต้องการผ่านหมดเราก็ไม่อยากให้รถใหญ่เข้ามาในเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ทางยกระดับเส้น24อย่างเดียวมันไม่เพียงพอต่อการ ให้ แก้ปัญหาการจราจรที่โจทย์จริงๆนะครับที่ว่าต้องการแก้ครับ
ขอบคุณค่ะก็สรุปว่าในส่วนของท่านบอกว่าในส่วนของทางการแก้ปัญหาในส่วนของทางยกระดับสาย24ก็ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ประสงค์จะให้รถใหญ่ผ่านเข้ามาในเมืองนะคะ กดเปิดกดได้ไหมคะ
ครับ คือ พวกเราก็ไม่ได้มาคัดค้านหรือว่ามาต่อต้านในทุกรูปแบบนะฮะเพียงแต่ว่า เราก็เข้าใจว่าความเจริญเติบโตของเมืองอ่ะ คือเมืองมันต้องเติบโต นะครับผมอยู่ที่นางรองนี่ตั้งแต่ปี 30 ถึง 34 ถึง 64 30 กว่าปีนี้เมืองมันโตโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะทำอย่างไรให้เมืองเติบโตเนี่ย แล้วก็วิธีคิด วิธีแก้ไขปัญหาของ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย แก้ปัญหาโดยที่ไม่ทำให้ตรรกะของเมืองเนี่ยมันเสียไปไม่ทำให้ รูปแบบของเมืองเนี่ยมันหายไป คุณต้องมีวิธีคิดหรือวิธีแก้ไขที่ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนด้วย แต่ว่าไอ้ข้อมูลต่างๆที่เรานำเสนอไปแล้วผมเคยเรียนถามว่าวิธีแก้ปัญหาของเมืองที่มันมีปัญหาเนี่ยมันมีไหมที่ว่าอำเภอไหนหรือเมืองไหนที่เขาทำสะพานผ่านทั้งเมืองคุณก็ตอบผมไม่ได้ ซึ่งมันก็ไม่มีในทางที่เป็นจริง ผมเดินทางตั้งแต่ปี 2516 ตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาผมทำค่ายอาสามา เหนือใต้ออกตกเนี่ยผมก็เดินทางมาทั่ว ปี 20 นี่ผมมาเป็นตรวจสอบของแบงค์ ผมก็เดินทางไปประมาณเกือบ10 กว่าปี จากนั้นผมก็มาไปทำเกี่ยวเรื่องประกันผมก็เดินทางตลอดผมก็ไม่เคยเห็นมีเมืองไหนหรือว่าอำเภอไหนที่เขาแก้ปัญหาโดยวิธีที่ว่าใช้สะพานผ่าเมือง มีแต่เขาใช้สะพานข้าม ในทางเขาเรียกว่าทางอ้อมเมือง แล้วก็พัฒนาออกไปนะเพราะฉะนั้นวิธีคิดวิธีแก้ปัญหาของผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยควรที่จะตระหนักถึงเรื่องนี้เพื่อให้เมืองมันเจริญเติบโตไปพร้อมกับ ความ คล้ายๆกับความต้องการของคนในชุมชนนั้นด้วยนะครับผมก็เลยนำเสนอตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อมูลที่ คุณแจ้งมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับบังคับให้เราเลือกว่า รูปแบบที่1รูปแบบที่2รูปแบบที่3รูปแบบที่4วันนั้นผมยังจำได้เลยมีคนนำเสนอที่เป็นรูปแบบที่3เนี่ยเพียง7คน แต่ว่าคนที่ไม่เอาด้วยนี่มีประมาณเกือบ70กว่าคนซึ่งข้อมูล79 คนซึ่งตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้มีออกไปเลยเพียงแต่ว่า คุณผมยอมรับว่าถ้าเกิดว่าไอ้ปัญหาที่ถ้าเกิดคุณจะทำมันทำได้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบของการก่อสร้างเนี่ยมันมีปัญหาอยู่เพียงแต่ว่าความต้องการของเราก็คือเราไม่ต้องการ สะพาน ผ่าเมืองก็แค่นั้นเองนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งพอดีผมไม่ค่อยได้เข้าประชุมร่วม ผมสุรศักดิ์เพชรสว่างครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3ที่เข้ามา จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่หลายๆท่าน ได้ตระหนักว่าการที่จะทำถนนเนี่ยยกระดับอะไรที่ว่าเนี่ย ผ่าเมืองนางรองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เสียหายอย่างคุณหมอไพศาลท่านก็บอกแล้วว่าอย่างโคราชตัวนี้ตึกมีล้างหมดแล้ว เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับแล้วตอนนี้มีอยู่คำหนึ่งซึ่ง มันน่าจะเป็นคำที่เจ็บปวดสำหรับ คนนางรอง เขาบอกว่าเมื่อก่อน จะทำถนนเลี่ยงเมือง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ถนนเลี่ยงเมืองมันจะเป็นถนนเข้าในชุมชน จะผ่าชุมชนไปเข้าทางบขส.ไปทางโรงเรียนเนี่ยใช่ไหม ทางโรงเรียน TOA ก็บอกว่าไม่เอา พอจะเอาทางยกระดับมาให้ นางรองก็บอกว่าไม่เอาแล้วมึงจะเอาอะไร <laughs> ซึ่ง มันไม่ใช่ประเด็นที่ว่าจะต้องเอามาพูดตรงนี้ คนนางรองเขาต้องการถนนเลี่ยงเมืองซึ่งมันต้องเลี่ยงเมืองจริงๆมันไม่ใช่ว่าเลี่ยงเมืองเพื่อเข้าไปในชุมชนแล้วไปผ่าที่ของใครบางคนแค่นั้นเอง นะครับไปขีดซะให้สวยงามแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ถนนเลี่ยงเมืองครับว่าเป็นถนนสวยงามของนางรอง นะครับซึ่งก็อยากจะฝากทาง ท่านทั้งหลาย ลองนึกนะนึกดูว่า อยู่ๆเขาเอาถนน มาผ่าเมืองบ้านท่านมั่งเนี่ยท่านจะคิดยังไง ใช่ไหมท่านก็เป็นทั้งวิศวะเป็นทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมีความรู้กันมากมาย เรื่องถนนนี่ผมไม่รู้หรอก แต่สามัญสำนึกของคนนางรองเนี่ย เขามี ว่าถ้าไอ้ถนนเส้นนี้ มันมาแล้วเนี่ยจะทำให้เขาเดือดร้อน เดือดร้อนที่สุด นะครับฝากให้พวกท่าน ช่วยกันสำนึกนะ ต้องขออนุญาตอาจจะแล้วถ้าจะเอาจริงก็กระท้ากันก็ได้ ถ้าท่านคิดว่าถนนเส้นนี้เนี่ยแก้ปัญหารถติด เอาชีวิตเดิมพันกัน มันไม่มีหรอกครับ รถที่นางรองที่จะติดเนี่ยมันติดมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้ว มันติดช่วงเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนอะเทศกาลต่างๆเนี่ยรถมันทะลักเข้ามาเนี่ยคุณทำสะพานเนี่ย ขึ้นตรงไปทางเข้าบขส.แล้วมาลงวัดขุนก้อง มันก็ไม่ติดอีก เพราะฉะนั้นมันแก้ไขปัญหาไม่ได้ เหมือนคุณไก่พูดอะ ถ้าทำข้ามไปไอ้ถนนเส้นละไปมากับ ประคำมันก็เหมือนเดิม ท่านต้องมาดูว่า มันจะติดแค่ช่วงเดียวที่เขา เวลาเร่งด่วน ที่จะไปทำงานกัน ที่ว่าติดนะ พี่น้องจากเส้นลำไปมาศมาก็มาติดตรง ไปรษณีย์ แต่มันก็สามารถแยกซ้ายแยกขวาได้ มันก็หลีกเลี่ยงได้มันก็ไม่ใช่ว่าติดกันโอ้โหมากมายเพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่าท่านจะว่าจะมาแก้ปัญหารถติดเนี่ย ผมเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยไม่มีทาง ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะของท่านก็ ท่านก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการนะคะเพราะว่าคิดว่าโครงการนี้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาจราจรรถติดได้แบบเบ็ดเสร็จนะคะแต่ไม่ต้องวงเล็บว่าเอาชีวิตเป็นประกันนะคะค่ะแล้วท่านก็บอกว่า
มันก็ผมวงเล็บได้ฮะไม่เป็นไรผมเอาชีวิตผมเดิมพัน
<laughs> แล้วท่านก็บอกว่า ในส่วนของ
คือตอนนี้นางรองเราเนี่ย หลายคนหลายท่านก็อยากจะยกระดับเป็นจังหวัด แต่มันโดนผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบางท่านที่ไม่อยากจะให้เป็น ถ้าเอาไอ้ตรงนี้มาเนี่ยนางรองเป็นเมืองร้างแล้วก็จะไม่ได้เป็นจังหวัดด้วยซ้ำไปผมว่านะ
ค่ะเพราะว่าท่านก็บอกว่าถ้าเกิดมีทางยกระดับมาก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนนะคะค่ะขอเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะร่วมแลกเปลี่ยนได้เลย
เป็นเมืองร้างก็ได้จริงๆเขาพูดอย่างนั้น
ใช่เป็นเมืองร้างเลยเหรอคะได้ค่ะเดี๋ยวเป็นเมือง
เออใส่ว่าเมืองร้าง
เดี๋ยวอนุญาตเพิ่มเป็นเดือดร้อนแล้วเป็นเมืองร้างนะคะ
แล้วมัน ผ่านใจกลางด้วยนะมันไม่ใช่
ใจกลางเมืองร้างแน่นอนเลย
ค่ะ ขออนุญาตของท่านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ไปดูแล้ว แถว
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพยายามสรุปแล้วบันทึกไว้นะคะ วันนี้มาฟังอย่างเดียวเลยค่ะ
มันฟังแล้วต้องตอบปัญหาให้กับพี่น้องชาวนางรองด้วยว่า จะแก้ไขให้ได้ไหมหรือจะทำยังไงจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังเราจะถ้าคุณเดินหน้าเราก็จะได้บุก ถ้าคุณถอยเราก็ได้นิ่งแค่นั้นเอง
สำหรับท่านที่มาใหม่ช่วยแนะนำตัวอีกนิดนึงนะคะแล้วก็สอบถามได้เลยค่ะ
ครับ
ใช่
กราบสวัสดีครับผมสุเทพประสงค์ครับ ในเรื่องตรงนี้นี่อย่างที่หนึ่งนะครับ ข่าวเมื่อเร็วๆนี้ที่กรุงเทพนะครับที่ เป็น เหมือนกับทางที่เขาวนรถกลับปรากฏว่า ถล่มเพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือว่าการที่เราจะมาสร้างตรงนี้นี่ มีใครรับประกันความปลอดภัย ถึงแม้มันจะเป็น1 ใน 100% ก็ตามแต่ว่า ก็ไม่มีใครที่จะรับประกันได้ว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุ อย่างนี้เกิดขึ้นได้สำหรับคนนางรอง สอง ผมเห็นด้วยกับคุณไก่แล้วก็ท่าน สุรศักดิ์นะครับว่าการทำทางให้ผ่านถนน24เนี่ยมันจะแก้ปัญหาไม่เบ็ดเสร็จครับ เหตุผลเพราะว่ารถที่มาจากทางอุบลที่จะเลี้ยวไปทางมาบตาพุดเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ เมื่อข้ามสะพานไปแล้วจะไปตรงไหนอีกสุดท้ายก็มาลงอยู่ที่ ทางเลี่ยงเมืองที่เราคิดว่าเราจะสร้างใหม่หรือถ้าเราไม่สร้างใหม่แล้วจะไปตรงไหน สุดท้ายก็คือ ก็ต้อง ข้ามไปทาง วัดกุดก้องซึ่งเป็นถนนสายที่ เท่าที่ทราบมาคือเป็นของทางหลวงชนบทที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความ สะดวกเรียบร้อยของชาวอำเภอนางรอง เพราะฉะนั้นการสร้างตรงนี้ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่เบ็ดเสร็จครับประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3การสร้างตรงนี้ทุกท่านที่เป็นวิศวกรทุกท่านที่เป็นผู้มาหาข้อมูลเพื่อส่งให้กับกระทรวงคมนาคม ท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าบ้านของท่าน เสร็จแล้วมีคนมาทิ้งขยะ มาจากผมฟังข่าวมีคนมาที่อยู่หน้าบ้าน ถ้า ท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ท่านอาจจะมองไม่เห็นว่า ฝุ่น ผง ซึ่งมันเป็นคุณภาพชีวิตของบุคคลที่อยู่ บนถนนใกล้เคียงประมาณ50 เมตรตรงนี้ ผมเคยทดลองนะครับว่าเอาทรายนะครับทรายโปรยเตี้ยๆนะครับผมไปยืนครับ เตี้ยๆตรงนี้นี่มันจะไม่ฟุ้งครับแต่ถ้าสูงขึ้นมาหน่อย ทดลองดูนะครับมันจะฟุ้งเพราะฉะนั้นถ้าทำสูงขึ้นไปนี่ฝุ่นละอองซึ่งเป็นผลจากแก๊สของรถบ้างท่อไอเสียบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเรา มีใคร รับประกันได้ว่า ถ้าเขาอยู่ของเขาแบบนี้จะมีอายุได้กี่ปี แต่ถ้ามีถนนตัวนี้ขึ้นมาเขาจะมีอายุ ได้กี่ปีสั้นลงไปหรือเปล่า เราไม่แน่นอนไม่มีข้อจำกัดหรือไม่มีข้อ วิจัยมาว่า คุณปลอดภัยแน่นอนนะ ถ้าผมสร้างตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกของผมนะครับว่า ชาวนางรองรอได้ครับสำหรับทางเลี่ยงเมือง อีกประเด็นหนึ่ง จะมาอ้างว่า ถนนเลี่ยงเมืองที่สร้างครั้งก่อนเสนอให้แล้วก็ทำไมไม่เอา จริงๆถามความรู้สึกของคนนางรองไหมหรือถามคนนางรองไหมว่าทางเลี่ยงเมืองที่คุณสร้างนั้น มันเป็นเลี่ยงเมืองจริงหรือเปล่า หรือมันเข้ามาในเมือง ไม่ใช่เป็นโครงการที่พูด ชื่อคือทางเลี่ยงเมืองแต่จริงๆแล้วมันเข้ามาในเมือง ซึ่งที่ดินและการเวนคืนมันก็เป็นเรื่องลำบาก ต้องใช้ค่าสูง แล้วก็ประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่แล้วก็ลำบาก ผมเห็นทางหลวงชนบท ที่เขาสร้างทางไปบ้านยายผม ทางเขาสร้าง สี่เลนจริง แต่พอไปถึงบ้านชาวบ้านเป็นหมู่บ้านเขาก็จะแคบลง เสร็จแล้วก็ให้ ผ่านไปพอถึงช่วงที่เป็นทุ่งนามันก็จะกว้างขึ้น ซึ่งผมก็ว่าชาวบ้านเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ดี ผมไม่มีความรู้ ผมเป็น ประชาชนคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเขตใกล้เคียงกับถนน แต่ผมรู้ว่าคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ใกล้ถนน จำเป็นที่จะต้อง อยากจะมีสิทธิในการใช้ชีวิตให้ยืนยาว ไม่อยากให้อยู่ โดยที่ไม่มีข้อรับรองว่า อยู่แล้วมันจะนานเท่าไหร่ ถึงจะตาย หรือ คงไม่มีใครอยากตายหรอกครับวัยอยากอยู่ดูลูกดูหลานประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้น ผมขอฝาก ท่านวิศวกร ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำเสนอข้อมูลนะครับว่าให้นึกถึงชีวิต ความเป็นอยู่ พี่ป้าน้าอาของผม ที่อยู่ในเขต บริเวณ 50 เมตรนี้ด้วยขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านสุทธิเมธค่ะก็สรุปประเด็นของท่านก็คือไม่เห็นด้วยกับทางยกระดับนะคะเพราะว่ากังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุจากการเปิดใช้จากการก่อสร้างนะคะแล้วก็แก้ปัญหาการจราจรได้อย่างไม่เบ็ดเสร็จเลยแล้วก็มีผลต่อ อากาศฝุ่นละอองแล้วก็คุณภาพชีวิตนะคะอันนี้ประเด็นหลักๆของท่านค่ะ